ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้ขอเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะครับ เนื่องจากว่ามีคำถามจากผู้ชมหลายๆท่าน อยากจะทราบวิธีการตั้งค่าเพื่อให้แอร์เปิดปิด หลังจากที่อุณหภูมิเปลี่ยน เช่นกรณีที่เป็นตอนกลางวันแล้วร้อนขึ้นมาให้แอร์เปิดอัตโนมัติแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอุณหภูมิต่ำลงหรือเวลาเปลี่ยนไปเป็นตอนเย็นให้ปิดแอร์ ซึ่งเราสามารถทำได้ง่ายๆ แต่ว่าก็จะมีหลายๆท่านที่เป็นมือใหม่นะครับ ไม่ทราบว่าจะซื้ออุปกรณ์ตัวไหนบ้าง ต้องใช้อะไรบ้าง ตอนนี้ผมขออ้างอิงถึงยี่ห้อ Tuya นะครับ แล้วก็แอป Smart Life ซึ่งผมใช้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายสำหรับแอร์รุ่นเก่านะครับ ถ้าเกิดแอร์คุณเป็นรุ่นใหม่ ซึ่งมีระบบเซ็นเซอร์ มีการเชื่อม Wi-Fi ได้ มีเซ็นเซอร์อุณหภูมิอะไรพวกนี้ก็น่าจะไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบนี้นะครับ ก็ข้ามไปได้เลย ส่วนสำหรับแอร์ใครที่เป็นแอร์รุ่นเก่านะครับ ปกติแล้วเราจะใช้รีโมทแบบนี้ในการควบคุม ซึ่งผมใช้แอร์ Panasonic Inverter อยู่นะครับ ก็เคยเชื่อมต่อมาแล้ว ตอนนี้ก็ใช้อยู่ ตัวนี้เป็น Infrared Remote Control แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วทำตัวเป็นเสมือนรีโมทตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะมาแทนรีโมทตัวนี้นั่นเอง ทำงานได้เหมือนกันเป๊ะ ไม่จำเป็นต้องกดรีโมทแล้ว เราสามารถกดรีโมทผ่านมือถือได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลย สำหรับคนที่ต้องการควบคุมแอร์ผ่านมือถือตั้งซีนอัตโนมัติได้ หรือเช็คอุณหภูมิได้ เราจำเป็นจะต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันอันดับแรก ก่อนอื่นคุณจะต้องปรับแอร์ของคุณแบบผมเนี่ยรุ่นเนี้ยเพื่อให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ก่อน ถามว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับ มาดูกัน คุณจะต้องซื้อ Infrared Remote Control ตัวนี้เพื่อมาแทนตัวรีโมททางซ้ายมือนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว เราซื้อมาในราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ ก็แล้วกันนะครับ แล้วเอาตัวนี้มาตั้งค่าเชื่อมต่อกับแอป Smart Life เพื่อให้เขาสามารถที่จะคุยกับแอร์ได้ แอป Smart Life เชื่อว่าทุกๆท่านน่าจะเคยเจออยู่แล้วนะครับ และใช้อยู่ด้วยนะสำหรับบ้านรุ่นใหม่หรือคนที่ชอบเล่นอุปกรณ์เกี่ยวกับ Smart Home นะครับสำหรับแอป Smart Life คุณสามารถดาวน์โหลดได้ใน App Store หรือ Play Store ของ Android นะครับ ตัวนี้ Smart Life เป็นรูปบ้านมี Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ปกติถ้าสมัครใหม่เนี่ยก็จะไม่มีอุปกรณ์ คุณก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้ ผมจะใส่ลิงก์ของคลิปที่เกี่ยวข้องกับการตั้งค่าตัวนี้ทั้งหมดเอาไว้ใต้คลิปในรายละเอียดของคลิปนี้นะครับ หรือเลื่อนลงไปดูคอมเมนต์แรกก็ได้ คุณก็จะเห็นรายละเอียดคลิปพรึบเต็มไปหมดเลย ผมจะตั้งชื่อแล้วก็ใส่เอาไว้ให้ตามลำดับนะครับ อันดับแรกตัวนี้เป็น Infrared Remote Control เพื่อที่จะคุยกับแอร์ในการตั้งค่าตัวนี้นะครับ คุณก็จะต้องเพิ่มตัวนี้เข้ามาเนี่ยครับ Smart ไอ อาร์ ห้องนั่งเล่น รูปเดียวกันเลยเนี่ยครับ ตัวนี้ก็มีสัญลักษณ์ Wi-Fi อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เป็นรูปเดียวกัน สังเกตดู เขาคืออุปกรณ์ตัวหนึ่งคือตัวนี้ แล้วเวลาเราเพิ่มตัวนี้เข้ามา เราสามารถที่จะให้อุปกรณ์ตัวนี้ครับ ซึ่งเป็น Infrared Control เนี่ย คุยกับอุปกรณ์ตัวไหนในบ้านบ้าง ผมมีตั้งค่าให้คุยกับ เอ ไอ เอส ที วี ไฟพระจันทร์ แอร์ห้องนั่งเล่น ทีวีห้องนั่งเล่น เขาจะสามารถควบคุมอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับ เช่นเราจะเปิดทีวีห้องนั่งเล่น กดเข้าไป เขาก็จะคุยกับเซิร์ฟเวอร์ สามารถกดเปิดได้นะครับ โอเค กดปุ่มต่างๆได้เหมือนรีโมททีวีเลย เช่นเดียวกัน แอร์ห้องนั่งเล่น เราสามารถเปิดแอร์ได้นะครับ ตอนนี้แอร์ปิดอยู่นะ พอเปิดแอร์เนี่ย เขาก็จะขึ้นมา ขึ้นปุ่มพวกนี้มาให้ควบคุม เสมือนตัวนี้เลย หมายความว่าตัวนี้จะมาทำหน้าที่เป็นรีโมทแทนแล้วนะครับ ซึ่งคนที่ออกแบบตัวนี้มา เขามีการคัดลอกปุ่มต่างๆของแอร์หลายๆรุ่น ซึ่งเป็นยี่ห้อดังๆ เข้าไปไว้ในฐานข้อมูลของตัวนี้แล้วนะครับ คุณสามารถเพิ่มมาได้เลย หลังจากที่เชื่อมต่อตัวนี้เข้ากับ Wi-Fi แล้ว กับมือถือแล้ว คุณสามารถเพิ่มเพิ่มแอร์เข้ามาได้เลย ซึ่งผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป คุณก็ย้อนกลับไปดูวิธีเพิ่มแอร์ของอุปกรณ์ Infrared Control ตัวนี้ ใต้คลิปนี้แหละนะครับ หลังจากนั้นคุณทำตัวนี้เสร็จ คุณก็จะสามารถเปิดแอร์ได้แล้ว ตอนนี้แอร์เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้แล้วนะครับ ซึ่งถึงตอนนี้คุณสามารถที่จะเข้ามาควบคุมแอร์ได้แล้วนะครับ บริเวณไอคอนตัวเนี้ย คือหลังจากที่เราควบคุมตัวนี้ เชื่อมต่อกับแอร์แล้ว เขาจะมีไอคอนที่เป็นรูปแอร์ห้องนั่งเล่นเบิ้ลขึ้นมา ตัวนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ คุณก็จะเห็นปุ่มลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ เนี่ยปุ่มเดียวกัน แอร์ก็จะกลายเป็นอุปกรณ์หนึ่งตัว เป็นตัวตัวนี่แหละครับ ซึ่งคุณสามารถควบคุมได้นะครับ เช่นเดียวกันกับอุปกรณ์ตัวอื่น ปลั๊กไฟ smart plug สวิตช์ไฟ หรืออะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยสวิตช์ไฟ คุณก็สามารถที่จะควบคุมแอร์ได้แล้ว กดเปิดได้หรือสั่งเปิดได้นะครับ ถ้าคุณมี Google Nest Mini เชื่อมต่อกันทั้งหมด คุณสามารถสั่ง Google เปิดแอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือคุณสามารถตั้งซีนอัจฉริยะตรงนี้เลย เพื่อที่จะบอกว่าถึงเวลาไหนให้เปิดแอร์ ถึงเวลาไหนให้ปิดแอร์นะครับ ตั้งเวลาก็ได้หรือตั้งตามกันก็ได้ ตั้งตามประตู หรือตั้งตามไฟก็แล้วแต่ อย่างเช่น เปิดประตูมาให้เปิดแอร์ทันที อย่างเงี้ยครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าซีนอัจฉริยะ ถ้าคุณโหลดแอป Smart Life มาคุณสามารถศึกษาตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่น ถ้าเปิดประตูให้เปิดไฟดวงนี้ด้วยนะครับ ผมตั้งซีนเอาไว้ ถ้าเซ็นเซอร์ประตูเปิด ให้ปั๊มน้ำที่บ้านเปิดด้วย อันนี้คือการตั้งซีนนะครับ สามารถตั้งเงื่อนไขแบบนี้ข้ามอุปกรณ์ได้ของ Smart Life ทั้งหมดจะอยู่ภายใต้แอป Smart Life นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับ เราสามารถตั้งเซ็นเซอร์อุณหภูมิได้เช่นเดียวกัน อ่า ขอพักไว้ก่อน ตอนนี้ แอร์ เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้แล้ว เป็นอุปกรณ์หนึ่งอยู่ในแอป Smart Life แล้วนะครับ ตัวนี้ ซึ่งของผมก็มี Sonoff นะ มี eWeLink นี่แหละนะครับ มี ไอ โฟร์ ไอ โฟร์ เป็นกล้องนะครับ อ่ะ พักไว้ก่อน อยู่ที่ Smart Life นะครับ ตอนนี้ แอร์ ของเราเชื่อม Wi-Fi ได้แล้ว ควบคุมผ่านมือถือได้แล้ว มีตัวตนอยู่ในแอป Smart Life เป็นระบบของ Smart Life นะครับ โอเค แล้วตัวถัดไปครับ ที่ผมวางตัวนี้ไว้ให้ ตัวนี้เป็น Zigbee Gateway หรือ Bluetooth Gateway ไม่ต้องใช้ แต่ถ้าเกิดท่านใดที่ต้องการให้อุปกรณ์ตัวนี้เป็น Zigbee เพื่อที่จะให้ควบคุมกับอุปกรณ์แม่นะครับ แล้วตัวอุปกรณ์แม่ต่อ Wi-Fi แค่ตัวเดียว คุณก็ซื้อลูกๆ ซึ่งเป็นแบบเนี้ยเป็น Zigbee มาเยอะๆ แล้วคุยกับอุปกรณ์ตัวแม่ก็ได้ นี่คือลักษณะของ Zigbee คุณลองค้นหา Zigbee ในช่อง ไอ ที ประจำบ้านก็ได้นะครับ จะได้เข้าใจว่า Zigbee ทำงานยังไง Zigbee ของ Sonoff ก็มี ของ Tuya ก็มี ของผมมีอุปกรณ์ Zigbee เยอะ Bluetooth ก็เยอะ ผมก็เลยซื้อตัวนี้เป็น Multi Gateway ที่เชื่อมต่อบลูทูธก็ได้ เชื่อมต่อ Zigbee ก็ได้นะครับ อันนี้ขอวางไว้ก่อนไม่เกี่ยวนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ ตอนนี้เราทำให้แอร์เชื่อม Wi-Fi ได้แล้วผ่านตัวนี้นะครับ ผมวาง Wi-Fi ไว้ให้ดูด้วย เพราะว่าปกติแล้วทุกบ้านจะต้องมี Wi-Fi ถ้าคุณจะใช้อุปกรณ์ Smart Home คุณจะต้องมี Wi-Fi Router ของ เอ ไอ เอส ของ True นี่แหละครับ แล้วโดยส่วนใหญ่จะต้องเป็นคลื่น Wi-Fi สองจุดสี่ เวลาที่คุณจะให้ช่างมาติดเน็ตที่บ้าน หรือจะให้ช่างมาตั้งค่า คุณบอกเขาด้วยว่าให้ตั้งค่าเป็น Wi-Fi ห้าจี แล้วก็ Wi-Fi สองจุดสี่ จี ตัวนี้เป็นคลื่นความถี่นะครับ แยกกันนะ ให้ Wi-Fi ห้าจี ชื่อหนึ่ง แล้วก็ให้ Wi-Fi สองจุดสี่ อีกชื่อหนึ่งคนละชื่อ แล้วสื่อความหมายด้วย เวลาที่คุณบังคับให้อุปกรณ์ตัวเนี้ยเชื่อมต่อ Wi-Fi จะต้องเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ อยู่นะครับ อุปกรณ์พวกนี้ราคาถูก เขาจะไม่ออกแบบมาให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ห้า จิกได้นะครับ แล้วในการเชื่อมต่อตัวนี้ คุณจะต้องมีวิธีตั้งค่าด้วยนะ คุณย้อนกลับไปดูวิธีตั้งค่า คุณจะต้องให้มือถือตัวนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ขึ้น สองจุดสี่ ก่อน แล้วค่อยเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้เข้ามา จะมีบอกไว้อยู่แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ถัดมา เงื่อนไขถัดมาที่จะให้แอร์เปิดได้ตามอุณหภูมิ คุณจะต้องรับรู้ก่อนว่าตอนนี้ในห้องของคุณอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว อุณหภูมิถึงหรือยัง ฉะนั้นเราต้องการตัวอุณหภูมิเซ็นเซอร์นะครับ Temperature Sensor นี่แหละคือตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่เชื่อมต่อ Wi-Fi เช่นเดียวกัน นะครับ ก็มีหลายแบบเชื่อมต่อ Wi-Fi หรือเชื่อมต่ออุปกรณ์แม่ก็ได้ แต่ผมเอาง่ายสุดคือเชื่อมต่อเราเตอร์ที่บ้านนี่แหละ ตัวนี้ผมก็รีวิวไปล่าสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เชื่อมต่อกับแอป Smart Life เช่นเดียวกัน เราสามารถเพิ่มตัวนี้ เข้าไปในแอป Smart Life ได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะมี ใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงจุดไหนก็ได้ในบ้าน หลังจากนั้นคุณก็เข้ามาดูในแอป Smart Life นะครับ ซึ่งปกติแล้วคุณจะต้องเชื่อมใส่แอป Smart Life ไว้ก่อนนะครับ ผมเข้าใจว่าผมเชื่อมไว้แล้วนะ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนชื่อด้วย อุณหภูมิห้องนอนคอนโดเนี่ยผมใส่ไว้แล้ว ตัวนี้ออฟไลน์อยู่ ตัวนี้ออนไลน์อยู่นะครับ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อเพื่อเพิ่มตัว อุณหภูมิเซ็นเซอร์เข้ามา ก็ผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกัน เป็นลิงก์ที่สองนะครับ โอเค หลังจากที่คุณเชื่อมอุปกรณ์ตัวนี้เข้ามาในแอป Smart Life แล้วเขาจะมีตัวตนอยู่ และเซ็นเซอร์ด้วยว่าอุณหภูมิตอนนี้รอบข้างเขาเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเราสามารถกดดูได้ ตัวนี้เป็นตัวรับเท่านั้นเองนะครับ เขารับมาว่าตอนนี้อุณหภูมิภายนอกรอบตัวเขาอยู่ที่ สามสิบสอง องศา ค่อนข้างร้อนอยู่นะ แล้วความชื้นอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณสามารถเลื่อนดูกราฟได้ ปกติแล้วถ้าเกิดเขาทำงานเป็นประจำ เขาก็จะมีค่าพวกนี้นะครับ แต่ผมเพิ่งใส่แบตเตอรี่ก็จะไม่มี คุณสามารถตั้งค่าซีนได้ นะครับ คุณสามารถตั้งค่าเตือนได้ ถ้าอุณหภูมิออกนอกกรอบสีฟ้าอย่างนี้ครับ เตือนนะครับ สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้หน้าที่เขาคือรับค่ามาแล้วก็เตือนเราหรือส่งต่อนะครับ เช่นสร้างซีนเนี่ยครับ เขาก็จะให้สร้างเหมือนกัน ถ้าอุณหภูมิห้อง ตรงนี้นะ อุณหภูมิห้อง น้อยกว่า สาม องศาให้ทำอะไร แต่เราจะใหญ่กว่าก็คืออุณหภูมิห้องมากกว่าเท่าไหร่ ถ้าอุณหภูมิห้องมากกว่า สามสิบ ร้อนหน่อยก็ สามสิบสอง องศานี่แหละครับ สมมุตินะ มากกว่า สามสิบสอง องศา ถัดไปให้ทำอะไร บวก ให้ run the device ก็คือ trigger อุปกรณ์นะครับ แล้วให้ทำอะไร หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกตัว Air ครับ เห็นไหม เขาเป็น ความเชื่อมโยงของตัวอุปกรณ์ ซึ่งอยู่ในแอป Smart Life ทั้งหมด เขาจะมีตัวตนอยู่ แอร์ห้องนั่งเล่นตัวนี้ เดี๋ยวรอเข้ามานะครับ อ่า มาแล้ว ก็บอกว่า ให้เปิดอุปกรณ์นะครับ บอกว่าให้เปิด เนี่ย ให้เป็นแบบนี้ แล้วก็ next เห็นไหมครับ แอร์ห้องนั่งเล่น Customize State ให้เปิด เนี่ยครับ ถ้าอุณหภูมิในห้องนั่งเล่นสูงกว่า สามสิบสอง องศา ให้เปิดแอร์ห้องนั่งเล่น ถ้าผมบันทึก เขาก็จะทำงานทันทีหลังจากที่อุณหภูมิเกิน สามสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งให้บอกว่าให้มากกว่า สามสิบ ก็แล้วกัน ถ้ามากกว่า สามสิบ ให้เปิดแอร์นะครับ อ่า นี่นะ ตั้งแบบนี้ ถัดไป แอร์ห้องนั่งเล่น เปิดเนี่ย ผมกดเปิดค้างเอาไว้ next บันทึก ทำงานใช่ไหม ตอบ yes ครับ ใช้อุปกรณ์ สอง ตัวนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ แล้วก็มี ตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้ นะครับ โอเค main กลับไปที่นี่ครับ แล้วก็ ถัดมาเรามาดูอัจฉริยะตรงนี้ ว่าเขาจะมีซีนขึ้นมาไหม อ่า นี่นะครับ เขามาอยู่ด้วยกัน ถ้าอุณหภูมิคอนโด สูงกว่า สามสิบ องศา ให้แอร์ห้องนั่งเล่นเปิด นะครับ คุณสามารถเซตเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิในห้องเป็น มากกว่า สามสิบ องศา ให้สั่งให้ตัวนี้ ส่งสัญญาณอินฟราเรดไปเปิดแอร์ในห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วเซตแอร์ในห้องนั่งเล่นเป็นโหมด cool เพื่อที่จะ เปิดแล้วก็ให้ทำงานที่ ยี่สิบเจ็ด องศา next นะครับ โอเค ประมาณนี้เสร็จแล้วก็บันทึก เรียบร้อยครับ หลังจากที่ตั้งเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ก็เราจะใส่แบตเตอรี่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์เมื่อสักครู่ ผมจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปแบบนี้ เพื่อให้เขาเริ่มทำงานนะครับ อ่า มาแล้วนะ ตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่ขึ้นไฟแดงแล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ติดเรียบร้อย ดังครั้งแรกก็คือเปิด ดังครั้งที่สองก็คือเซตอุณหภูมิให้เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราสามารถสั่งในรีโมทที่อยู่บนแอป Smart Life ได้อยู่ที่การตั้งค่าของเรานะครับ ว่าจะให้เปิดและเซตอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ตั้งค่าอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตัวนี้ตรวจจับแล้วเจอว่าอุณหภูมิของห้องที่เขาอยู่นะครับ เป็นมากกว่า สามสิบ องศา เขาก็จะสั่งเปิดแอร์ทันที โดยการสั่งผ่าน Wi-Fi ผ่านเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตามเงื่อนไข ซึ่งเงื่อนไขในแอป Smart Life อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์นะ พอเงื่อนไขถูกต้อง เขาก็จะวิ่งย้อนกลับมาเพื่อส่งสัญญาณมาบอกตัวนี้ผ่าน Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รับสัญญาณผ่าน Wi-Fi แล้วก็ส่งสัญญาณอินฟราเรดไปบอกแอร์ว่าให้แอร์เปิดได้แล้ว แบบนี้ครับ ทุกอย่างจะเป็นซีนอัตโนมัติแบบนี้นะครับ คุณสามารถกลับไปดูการตั้งค่าเพื่อให้แอร์เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ของตัวนี้ผ่านคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นการตั้งค่าเซ็นเซอร์ ผ่านคลิปที่แล้วเหมือนกันว่าจะสามารถเชื่อมเข้ามายังแอป Smart Life ได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับการตั้งค่าให้เปิดและปิดแอร์อัตโนมัติตามอุณหภูมิในห้องก็ทำได้แบบนี้นะครับ คุณสามารถเลื่อนลงไปใต้คลิปนะครับ แล้วย้อนกลับไปดูวิธีตั้งค่าอุปกรณ์ตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้ก่อนสั่งซื้อนะครับ ดูว่าโอเคหรือเปล่า ตั้งค่าเงื่อนไขอะไรได้บ้าง มันเป็นอย่างที่คุณต้องการไหมแบบนี้หรือเปล่านะครับ แล้วดูราคาด้วยนะ ก่อนตัดสินใจ ถ้าเกิดว่าซื้อมาแล้วตั้งค่าไม่ถูกต้อง หรือตั้งค่าไม่ได้ หรือมันไม่เป็นตามที่ผมแนะนำเอาไว้ ก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิป เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะช่วยทุกๆท่านเพื่อให้เข้าใจการตั้งค่าแอร์ การตั้งค่าสมาร์ทโฮมได้ง่ายๆนะครับ ผมพยายามพูดช้าๆ แล้วก็อธิบายเป็นส่วนๆนะ จริงๆ คลิปนี้มีอยู่ สอง ส่วนเท่านั้นเอง ส่วนแรกคือทำให้แอร์เก่าเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ควบคุมผ่านแอป Smart Life นะครับ ส่วนที่สองคือรับค่าอุณหภูมิภายในห้อง เพื่อดูว่าอุณหภูมิเท่าไหร่แล้ว แล้วไปสั่งให้ตัวนี้ทำงาน ตัวนี้ก็อยู่ในแอป Smart Life เช่นเดียวกัน สร้างซีนเชื่อมต่อเงื่อนไขกันได้นะครับ สุดท้ายตัวเนี้ยทั้งหมดนี้ควบคุมด้วยแอป Smart Life แอปเดียวเลยนะครับ ไม่ได้ข้ามไปยี่ห้ออื่นนะ ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าติดตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบทีละข้อให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ